สวัสดีครับผม พ้อกับผมอีกคือเก่า ช่องนาโคกชาแนลครับผม มื้อนี้พามาเบิ่งหญ้าครับผม จะมาแนะนำการปลูกหญ้า หญ้าพันธุ์ใด หญ้าชนิดใด ตอบโจทย์ แล้วก็ได้ผลครับผม ตามที่ผมปลูกมากอะ ตัวนี้นะครับ ถือว่าได้ผลครับผม ถือว่าตอบโจทย์ดี ได้ผลผลิตดี หว่านรอบเดียว ได้เก็บเกี่ยว ตลอดปีครับผม ทุกปี ทุกๆปี ทุกๆเดือน ครับผม จะเป็นตัวนี้ จะเป็นลูซี่นะครับผม เป็นหญ้าลูซี่ พันธุ์ลูซี่ หว่านเทื่อเดียวครับผม หว่านเทื่อเดียวเก็บเกี่ยวได้ตลอด เดือนละเทื่อครับผม เก็บเบิดปีเบิดชาติก็บ่เบิดครับ เกี่ยวไป ซุมเกี่ยวไปกะคอยโป่งนำก้นคือพวกนั้นครับ คอยโป่งขึ้นนำก้น ซุมที่บ่ทันได้เกี่ยวก็จั่งซี้แหละครับ เหลืองๆหน่อยหนึ่งก็มันเริ่มจะแก่แล้วครับ กำลังเร่งเกี่ยว ฝนตกรินก็หว่านหญ้า หว่านนั่นปุ๋ยใหม่ ถ้าเป็นสบจังหวะฝนตกรินคือเกี่ยวไปจำๆนะครับ บ่เอาแนวตัดหญ้าตัด ถ้าเครื่องตัดหญ้าตัดมันบ่สะอาดครับผม มันจะติดขี้ฝุ่นติดดิน งัวจะบ่ค่อยกิน แล้วก็หญ้าเราก็จะมุ่น พวกหญ้ามันจะบ่ขาดเบิดครับผม มันจะบ่ขาดเบิด มันจะมีพวกแก่ๆของเขาเลื้อยนำพื้น เราสิบ่สามารถเอาไปได้เบิด ถ้าเป็นเครื่องตัดหญ้า ถ้าเป็นเกี่ยว เกี่ยวข้าวนี่ เกี่ยวเอานี่ มันจะได้เบิดครับผม ได้เบิดแล้ว พอเขาถืกปุ๋ยเขาก็สิโป่งขึ้นครับผม ก็จะงามนี่คือจั่งซี้ครับ คือจั่งซี้ ถืกปุ๋ยนำบักทัน ถืกปุ๋ยนำบักทัน ก็จะงามครับผม งามเขียว แนะนำเป็นลูซี่นะครับผม เป็นลูซี่ ถือว่าได้ผลผลิตดีครับผม น้ำหนักดี งัวกินดีครับผม ผมก็มาเกี่ยวไป มื้อใดฝนตกก็เกี่ยว มื้อละรถปิกอัพหนึ่ง งัวสามสี่ตัว กินได้ประมาณ 2 มื้อ ผมจะบ่เกี่ยวหลายครับผม แต่ว่ากิน 2 มื้อ เบิด แล้วมาเกี่ยวใหม่ ถือว่าตอบโจทย์ดีครับผม พอเราเกี่ยวไปจั่งซี้แล้วอีก 2-3 มื้อ ถ้าฝนตกรินก็ ไอ้ปุ๋ยยูเรียครับผมปุ๋ยยูเรียมาโรยบางๆไม่ต้องใส่หลาย โรยบางๆอีกประมาณเดือนหนึงก็จะได้ประมาณนี้แหละครับ ความสูง น้ำไม่จำเป็นต้อง รดน้ำครับผมไม่จำเป็นต้องรดน้ำปลูกธรรมชาติครับผม แต่ก่อน หม่องนี้เป็นไร่นาครับผมที่เป็นไร่นาดินทราย แห้งครับผม ดินนาดินทรายแห้ง แต่พอมาปลูกหญ้า บางทีมันก็จะปกหน้าดินไว้ดินนี่ซุ่มดีตลอดครับผม เบิ่งจากนี้ แต่ก่อนนี่เป็นผง ทุกมื้อนี้ ดินซุ่มตลอดครับผม ดินซุ่มตลอด ถือว่าผ่านครับผมใครสิปลูก แนะนำลูซี่นะครับผมหญ้าลูซี่ เบิ่งพี่น้อง งามๆเลยครับ จนเกี่ยวบ่ไหวหมดแล้วพี่น้อง ขึ้นหลาย แห้งเกี่ยวจำแห้งแตกหลายครับผม แห้งเกี่ยวจำแห้งแตกหลาย นี่คือพวกไม้หย่อนเรา หย่อนเราออกจากต้นไม้ เพราะว่าเขาสิใส่ปุ๋ยต้นไม้เขาต้องหย่อนออกเพราะว่าเขาจะดูด ปุ๋ยจากต้นไม้ไปเบิด ครับผมก็ประมาณนี้ครับผม ยังไงก็ฝากกดติดตามช่องนาโคก ชาแนลนำเลยนะครับผม ครับผมสวัสดีครับ